ອີຫຍັງສູ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂພດເຫຼືອ ໃຜສີໃຜ.
ພວກລະແກງໜໍ່ໄມ້ ມີຫຍັງແກງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວມາກິນຢູ່ເຮືອນຫຼັງສີຂຽວພີ່ນ້ອง.
ໝໍ້ແກງໃສ່ເຫັດປວກຢູ່.
ແม่น
ไม่ใช่อะไร อีลอยมันกำลังไปจี่เห็ดให้ จะได้กินตอนใดดอกฮะ
อีลอยป่นมาทอดเห็ดไคนั่น
มึงอย่าไปเล่นมันได้
ผู้ชายมันไปเรื่อย
มันหักไปบางทีอีลอยนะ อันสูตรบอก
บ่ กูได้ยินสูเว้าเรื่องอันไปหาหมอแว่วๆ นั่นแหละ ส่ำผีหลอก โฮงหมอกะได้ หมอกะบ่อยู่ เพิ่นคาไปใส่ยา เพิ่นว่า
ใส่ยาหรือใส่น้ำเกลือ
หมอพาไปใส่ยา
น้ำเกลืออยู่
หมอบ้านนอกไปใส่ยา
ถืกอีหลีติ ไปใส่ยาอีหลีนี่มึง โอ้ย เบิ่งเด้ออีแม่ อีสายแดก มึงเอาขาตั้งกล้องมาให้กูแน่
แม่บ่เคยเชียว
ว่าสเต็ปบลู
โอ้ย บ่ได้ยาสเต็ปนะบ่
ยาสเต็ปนั่นแหละ
เป็นตาหน่ายแท้ ห้วย สาครมันด่ากูแหลกลานอยู่ในโฮงหมอน่ะ
เมื่อมึงสิอยู่ มันว่า
อ๋อ
เนี่ยสไลด์ที่เนาะ เปิดห้องได้ก็บ่เห็นเลย
เมื่อยละเมื่อยเนาะ
สไลด์อยู่ยังอยู่เด้อ
อีหลีนี่มึง <laughs> มันสไลด์เลยนะ มันอยากตายเนาะ คนมันอยากตาย
ตี 1 เนาะ กูตั้งแต่ตี 1 ฮอดตี 5 บ่ได้นอน
อันนั้นน่ะ 5 ทุ่มตอนลงไปอัน
มีแต่เข้าห้องน้ำแล้วก็ฮาก เข้าห้องน้ำแล้วก็ฮาก
อีแม่มึงคือบ่ปลุกก่อน โห ก็คิดว่าเข้าห้องน้ำเท่านั้นแล้วมันสิเซานะ
11 โมง
คิดว่าเข้าห้องน้ำเท่านั้นแล้วมันสิเซา
เออ
ลงมาแต่เฮือนสาวพิมพ์น่ะ เลี้ยวลงห้วยนะ
มานอน มานอนให้มีแฮงเนาะ กะสิมีแฮง กะสิหลับ เป็นอีกลุก มานี่
นี่คือการกูน่ะจะสะเดิด
แม่ว่า
โอ้โห
โอ้ย เพิ่นสิตายบ่ฮู้เมื่อ
บ่ แม่พ่อ
มาให้เองเฮ้ย
เปิดเบิด
อีลอยเอาจานมา ป่นมาทอดเห็ดอันไคนะ
รถจักรบ่อยู่บ่
แสดงมึงไปป่นเนี่ยไป
ก็บ่อยู่
บ่เป็นตาได้กิน
บ่เว้ย <coughs> ป่นเห็ดปวกกูยังอยู่นะ
เฮ้ย หมากพริกดิบเด้อเฮ้ย
เอาจานมาให้กูพร้อม
หมากพริกดิบนะเด้อ ใส่ป่นนะ
ท่านผู้ชม ว่าเพิ่นไปหาหมอ พาสาครไปหา มันสไลด์มันด่ากู กูอยากกัดอยากฮ้าย เพราะอยากฮ้ายกูก็ได้ ขี่รถมาผัดมาโตนคุ้มมึงเอ้ย มันก็มาทุบกูจนเจ็บเบิด
มึงสิอยู่ มึงสิเมือมันวะ
มึงสไลด์อยากตายบ่กูว่า
มันแล้วใครอยู่ยังเช้าเนาะ
มันฮากออกเบิด
บ่
ก็ได้ใส่น้ำเกลือ เฮาก็ฮาก
แล้วบ่ได้ซักมื้อน่ะ
บ่ได้เห็นหมอ
ก็ยังว่าหมอเพิ่นไปใส่ยาให้เขาเจ้า
นั่นแหละจ้ะ
เพิ่นไปใส่ยา ดึกดื่นเที่ยงคืนเพิ่นก็ไป
โทรแล้วก็บ่ฮับ โทรแล้วก็ได้
โทรเบอร์ก็โทรเลย
เบอร์ก็โทร
เมียเพิ่นเอาเบอร์
โอ้ โทรไปหานั่น แพทย์ผู้หนึ่งเพิ่นว่าอยู่ท่าโพ
พูด
ระบบสั่น
มันบ่แม่นนั่น
เห็นบ่ มื้อหามาแต่เหนือน่ะก็เบิกแล้วก็ยังขี่รถไปมาทางบ้านม่วงเนาะ จะไปจะเลิก
ฝนตกนะมื้อนะ
ฝนตกนะ
แพทย์เนาะ
เออ
อาสารรถ
แพทย์ มีสายบ่ แม่แพทย์ แบบว่าต้องบริหาร แบบว่าต้อง
เห็ดไคเด้อสา มึงอันนั้นแหละ
อีร้อย
คนไข้ที่ 1
ใส่ร้อยถืออยู่ของเพิ่นนี่
อีเอ้ย เอาใส่ใส่ไปไม่เป็น
กูสิ นอนอยู่ดีๆ ลูกหลาน
ใกล้มันมาลาย
ไปเห็นกระสุดเถอะ
จาน
โอ้ย ข้าวหานา
ยัง
เบิดแหละ
เจ๊ดำจงไว้เท่านี้
โอ้ย อีเจ๊ก็เล่าใส่ถุงยางลงมา
ใส่มาหน่อยผัก
เบิดหม้ออะไร
เฮ้ย ปกตินะเดินลงไปหาหมอน่ะเนาะ เขาสิปิดไฟเนาะ ส่ำนั้นน่ะมันเดิกแล้วเขาปิดไฟเนาะ อันนี้เปิดไฟไว้
ครับที่
ประตูก็บ่ได้ล็อก
กูสิ
ประตูห้อง
ล็อกแล้วคนบ่อยู่ เขาก็ไต่ไว้ คนสงสัย
ก็เออ หาปัดอย่างไปก็เป็นตาย้านเนาะ
เด้นี่
อ๋อ แบบมึงสิมาแก้
โพดโพเลยเด้อลูกน้องหัวหน้านี่ โอ้ย คันบ่แม่นเป็นแฟนกันนี่บ่ได้เพิ่งปานนี้ดอกเด้อ มาสมัครเน็ตเอาเงินเจ้า มากินข้าวเจ้า มาเปลืองไฟเจ้าอีกพร้อม
คุ้มเป็น
ข่าวบ่ ก็บอกข่าวเสียบหูปิดดู
เผื่อ
ดีเสียบหูได้
เฮาบ่เห็นโทรศัพท์
มาแล้วบ่อยากไปไสเลย รอโทรแบบนั้นก็บ่อยากได้เงิน
ยาก
เขาฮู้งานเฮ้ย เขาก็อยากสนิทแน่นี่ แบบว่า เวลาหัวหน้าเขาเจ้ามา เขาเจ้าบ่อยากไปทางอื่นเด้
เบิดน้ำเลย กูหายเขาได้สี่ขวดมื้อนี้นะ กูแช่อยู่ท่งสองขีดขวดสอง
ขวดน้อย
กูเห็นเสียงเขามากินถิ่มแถวเตียง
กูเก็บมานะ กูมาไว้นะฮะนะ เผาไฟมืดว่า อีเวอร์มึงไปเฮ็ดหยัง
หนักเผาติดมึงน่ะเฮ้ย
ขยะ
มัดเก็บมัดถิ่มมึงกู
บ่ได้แบบนั้นนะ บ่มักง่าย
เดี๋ยว
ซื้อเอาตู้แช่แบบนั้นเด้
แบบมันเป็นเกลือนะ
เฮ้ย
กินละคนละน้อย
เฮ้ย
บ่เปลืองอีก
คนไปถิ่มไปจิหลอกกูนะ แล้วมาขัวกิน
บ่เปลืองอีก
ในใส่จิหล่อนะสูถิ่มนะ
ตู้เย็น
ถ้าแม่นั่นน่ะเปลืองอันกระตุกกระเสีย
อีเผือกก็คือมานั่งกลางเวที เออ มันเป็นหนักกินมึงบ่
เผือกน้อยบ่สบายนะเอ้ย
ผู้บ่าวมาอีกอะ
แล้วบ่มา มาแม่นบ่
บ่แม่น กินข้าวเด้อน้องแมน กินข้าว
อย่าไปเห็นมันเดี๋ยวมันสิดื้อ
เลื่อนมาแต่ปากช่องมากเลย แล้วละโงกโลดอะไร
นอนอยู่ นอนอยู่
40
มื้อยังวะ
หายใจอยู่
มื้อยังแด้สะบักหูแต่ลูกหลา
เห็ดละโงกกับเห็ดปวกกินตำกันตาย
ปากช่องนำ
โลเท่าไหร่นะ
เห็ดละโงกนะ
โลเท่าไหร่เดือน
บ่ได้ถาม
นี่ก็บ่เสร็จแล้ว
โอ้ย เห็นแล้วก็พอสิถามเบิ่งบ่ซื้ออีกก็ได้
ที่ว่าอยู่เมืองน่ะโล
ถามแล้วกูน่ะบ่ซื้อกูก็ถาม
บ่ได้จอด
เนาะ ถามเบิ่งมันบ่ผิดแต่อย่างนั้นเนาะ
เห็นแต่นำทาง
ว่าจังว่าบ่หมู่พัง
เฮ้ยร้อยบ่จอด
บ้านเขาลาวมึงกินเห็ดหยังก่อนจังว่าเมานะ
เจ้าเห็ดหยัง
โอ้ย เห็ดผง เห็ดอีสัง
เห็ดซ้ำหมักปี
เด้อ เปิดประตูไว้
เห็ดเผิ่ง
เด้อ
เห็ดผงขาวเพิ่นกินนะ เพิ่นซื้อนำมันสาวอิน แม่ทวาดนะ
ลิ้นละ
ถ้าผัวกินก็บ่ได้เป็น พ่ออีลอยกินก็บ่ได้เป็นนะ เป็นแต่เพิ่น เขาว่าเบื่อมันก็เบื่อบ่คู่ปากคู่คอนั่นแหละ
19
อันอยากเกี่ยวอยากเป็นวินเนี่ยเพิ่นวิน
มันจะเป็นอะไรมั้ง
ถืกดอกพิษมันไหมเอ้ย
จะกระถือหรอกสารพิษ
บ่ได้กินป่นเห็ดไคก็เอา เดี๋ยวมันไก่มึงขวม
คันบ่แม่น
ว่าอีหลีรอได้ไก่นะ
มันบ่ได้กินเนาะ มันได้กิน
น่ะ มันผู้เป็นอุตส่าห์ไปเก็บน่ะก็ปกผีน่ะ จังว่าได้
สามดอกนะ ปกผี โอ้โห
ไปอีลอยนี่ไปเก็บ
แนวบ่ได้กิน
บ่ลอย ไปเก็บไม่ใช่
มันอยากกินป่นเห็ดไค
เออ
โอ้ย มันเห็ด โอ้ย มันสุกแล้วอีเอื้อย
จักแน่
อาหากระต้มนี่ได้
โอ้ สุกแล้ว 5 นาที
มันสิยากเนี่ยเนาะ
ไปกินน้ำมันปุ่มมาโหลดอยู่ไห้
ให้น้ำมองน้ำปลา
ยังบ่ได้ มันเป็นไข่ขาวได้ มันก็เรื่องไข่
น้ำมันไหม้เบิดเลย
ดอกกุหลาบ
มันเป็นไข่ขาวแล้วแม่
แซ่ อันนั้นแหละมันจะ
โอ้ย อย่ามาหลุดสิเด้อ
มันสุกหรือยังวะ
สุกแล้วเบิ่ง
เต็มนี้มีขาว เต็มนี้มีขาว
คันมันบ่สุกนะ
หนังให้นะ มากขนาดนั้น
เออ สุกกับมันคัก ลอยพอดีกิน
โอ้ย
อู้ อ่ะ ลอยกินบ่ได้ลอย
มันบ่แม่นไข่สด แต่คันไข่สดกินได้อยู่
บ่เป็นไข่สดบ่นี่
ยางบักตูมนะ
ไข่จากห้างบ่
ไข่จากห้าง
อันไข่
เออ จากห้างไหน
โอ้ย มันสุกอยู่ ไข่อันนี้มันเป็นแนวนี้
บ่ ไข่หวน
เบิ่งลอยเบิ่ง
มันไข่อยากหวน
แม่มันเลยบ่ขึ้นภา
มันเป็นเอเล่นั่นนี่ มันสุก
มันก็เป็นจังซี่นะ ไข่หวน กินได้สิเป็นหยังบ่ มันไข่หวน ไข่ที่มันบ่เป็นน้ำ ลางเทื่อมันก็เป็นน้ำ
ค่ำมาบ่ายมา ฟ้าฮ้องหึ่น
นั่นแหละ
แม่มันเลยบ่ขึ้นภาค
อื่นได้สิได้อัน
ไข่
บ่ อีแม่ไปว่าเรื่องงัวน่ะเป็นจั่งใด
โอ้ย
โอเคแล้วบ่
ไปเคลียร์ยังบ่
ก็ว่าเอาเจ้าเข้าห้องนะว่าได้ก็
ไปถาม
ว่าสิถามก่อนค่ะ
2 ชั่วโมงเขาจะ เขาซัพพอร์ตกับอันนั้น แม่กลับไปคือมาเฮิงแท้แม่ใหญ่สอน
400
ไปแหละ ไปถามเมื่อถามก็นั่งเซยไปเซยมาเลยนะ
แล้ว
เออ
สิว่านั่นก็บ่ว่านั่ง
เขาบอกว่าแล้วก็เมียนจะได้
สุกแล้ว
แล้วมาแปลกอยู่คนไปนำกันแปดเก้าคนเลยเนาะ อยู่ในนี้ ในเมืองเฮานี่ อยู่เมือง
เมียนฮอดตำรวจพุ่นเลยเขาบอก
แล้วเอาผู้ขานั่นไปสัมภาษณ์เขาเรียกอะไร หมู่น่ะบ่ได้เอาเข้าไปเลย มาไปถามไปถามไปเมื่อยถามก็นั่งอยู่
นางสวยเลิศเบิดในกลุ่ม นางเลิศกว่าหมู่ ตำรวจก็เลยเอานางเข้าไปในห้อง
เพิ่นนั่ง
นางบ่ฮู้ซะว่าเขาอยากนาง
คือได้คือได้นะ ข้าวมีบ่มี
อีแม่ครับ คือเป็นจังซี่
ลามเชือกบ่ บ่ งัวเขา
อีแม่ คือบ่จับเอาโลด
มันอยู่ห้อง 2 ต่อ 2 นะลูก
แม่
คือบ่มี
เหมาะแสแต่แท้ โอ้ยแม่เอ้ย
จ้า บ่แม่ เสียดายแท้ แม่สอนบ่จันโดย
ก็มายังบ่ได้หมด
ไปเลยไปจดไป ไปจด จดกันได้บาท
ใช่มา
เทื่อละแถว
ลูกชายมาเฮ็ดปวก
อยู่หกก็ตอน
กินได้อยู่ดอก มันสุกอยู่มาก มันไข่อยากย่างนาง ไข่หวน
เขาได้เฮ็ดปวกเจ้า
ถ้าแม่กลับขึ้นมา ขึ้นมาเฮ้ย
ไปแกะเส้นไทยมาเนาะ
แมงเพชรนะ ใส่ละแมงเพชรนะ
พอลูกหกบ่ เรามาขายเห็ด ถามไปถามมา บ่ได้เป็นหยังเทื่อ ว่าได้บ่ว่า ถามแต่
หล่าอย่ามาวน
สินอนดี
บาดได้ออกมา บาดได้เพิ่นออกมาแล้ว ไปซุมนี้ไปสัมภาษณ์บ่อนเดียว พุ่นไปสัมภาษณ์บ่อน บ่ได้เอาเข้าห้องได้เดินพุ่น เอาเข้าห้องคือว่า
บ่ เขาเจ้าอยากว่ามันตรงกับประเด็นเขา
โดย แล้วผู้ข้าก็เว้าแล้ว
อ้าว
ได้ ได้ อย่าเว้า
เงินก็บ่กลับมา
โอ้ย บ่ผิดแล้ว มันก็ลงกับผู้ข้านี่ เฮ็ดว่าลูกตะปูงอกับผู้ข้านี่ ตะปู 8 บ่ ตะปู 6 บ่ได้ ของเฮา เฮาเป็นผู้เฮ็ด ลูกชายลูกใภ้เขาบ่ได้เฮ็ด
ว่าสิให้เขาเจ้าลืม
เอามาได้หมดบ้าง ลูกเล็กกับมันนี่เด้
กะโหลกมีบ่
มีหมากกะโหลกสี่หมากห้าหมาก
ของเจ้า
เออ แล้วเว้าหยังก็ถืกเบิด บัดเจ้ายังเฮ็ดสายเสื่อมกะโหลก เจ้าบ่ได้เฮ็ดสายเลย พอใช้แอวยาคูนมา พอแล้วมามัดจุก
ไป
มีอีกแซ่
เออ ก็มีก็ใช้แอวยาคูนเด้
ย่างบ่
มาจ่อแล้วก็ โอ้ย หลีกของเจ้าได้หลีกไม้หยัง ไม้จังไม้ ไม้หยัง ไม้ไผ่ ไม้มันจะดำๆ เบิดไปเว้า เฮาของเฮาเป็นผู้เฮ็ดเนาะ
เออ เว้าแล้วก็เฮาก็จื่อได้เนาะ
เว้าแล้วก็ถืกเบิดนะ เจ้าน่ะเว้าบ่หลาย บ่หลายเด้ บ่ได้อยากได้ของผู้เดียวโตได้ว่าเว้าตามจริง
บอกลุงหกขับรถไถมา เอาหยังมา
ก็ว่าสิได้ บ่ได้ว่า
เห็ดอันนี้เฮ้ย
เห็ดปวกเฮ้ย เห็ดปวกบ่
พุ่นไปห่มม่วงพุ่น
เห็ดปวกอะไร
ไปห่มม่วง
เห็ดปวกสนิท
รถตะบ้าลงตะลุดก็ถ้าเบางาม
บ่ขี้อายเพิ่นน่ะ
โอ้ย จะเถื่อเอ้ย มันยังบ่ขี้นะ ไปตีมันยังรอดตัวมันไปดอนอยู่เบิด
ป่นเห็ดไค
ว่าสิมึงบ่
เป็นคนไข้ ตื่นไม่หล่น
แซ่บค่ะ แซ่บมาก
แซ่บ หมดข้าวจานนี่
ว่าสิโทรไปถามแม่แต่เมื่อคืนนี้เรื่องงัวน่ะ
อันคนทางอีสานก็มาขึ้นไปเอาเงิน
เอาของโทรมาบอกว่า โทรเข้าเครื่องก็แน่ว่า
บ่
อันมาตั้งแต่น่ะ ผู้ใดงัวเสียน่ะ บอกเขาไปเอาเงินเด้อมื้ออื่น เมืองโทรมา ก็สิว่าได้ซะเนาะ
บาดนี้ล่ะ พวกกำลังสิ อันพวกกำลังสิบูชา พวกกำลังโกบขาบสาบานเลย เสียงตี๊ดตี๊ดมาเพิ่นน่ะ บาดนี้ล่ะเพิ่นละ
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม
โดย สบายดีพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ค่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮือนหลังเขียวเพิ่นเกลือเลี้ยง แกงเลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็อิ่ม ยังเหลือกินอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นผู้ไปหาก็ให้เพิ่นบุญค้ำบุญชูอยู่ดี
เอาไปหาเจ๊ดำบ่
สองนาง
แม่น้องเทน บ่มีได้มา
ให้ลูก